อ่าโอเคครับพี่วันนี้เรียนอะไรมาคณิตศาสตร์ใช่ไหม
คณิตศาสตร์ คูณ
ท่องสูตรคูณจบแล้วครับ ฮะ ท่องสูตรคูณจบยังตอนนี้อยู่ปไหน
สอง
ปสองบอกท่านผู้ชมด้วยครับกิรตินะครับ หรือว่าคุณเนมาของเพื่อนๆนะครับ ที่โรงเรียน เขาบอกว่าเขาท่องสูตรคูณ แม่สองถึงแม่สิบสองเลยครับผม แต่พ่อจะทดสอบดูว่าเขาจะโกหกพ่อไหมเอาเริ่มได้ไหม เอาเลย สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองสองสองสี่
สองสามหก
สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
อ่าแม่สามครับ
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดสามสามสามสองสามหก
แม่สี่มองท่านผู้ชมด้วย
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสองสี่เก้าสามหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่เอ็ดเป็นสี่สี่สี่สองเป็นสี่สิบแปด
อ่าแม่ห้าครับ
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบแปดห้าสิบห้าสิบห้าสามหกสิบ
ถูกต้อง แม่หก
หกหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สองหกแปดสี่แปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสองเป็นสี่สอง
อ่าแม่เจ็ดครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่สามสิบหก
ไม่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสาม
สิบห้า
สามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสอง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าศูนย์เจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นสิบเจ็ดเจ็ดต้องเป็นแปดสิบสี่
อ่าแม่แปดครับ
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบหก
เฮ้ย
แปดสี่
สามสิบสอง
แปดสี่สามสอง
แปดห้าสี่สิบ
แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสี่แปดเก้าสี่สิบสองแปดสิบแปดสี่แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสองแปดเก้าสิบหก
แปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกอ่าแม่เก้า เอาสี่ห้าครับดู
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้า เอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าครับสองเป็นร้อยแปด
อ่าแม่สิบถูกต้อง
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบ
ไม่ต้องเร่ง
หกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบหนึ่งเป็นร้อย
สิบสิบเป็นหนึ่งร้อย
สิบสิบสิบเป็นร้อย
สิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบก่อน
สิบสิบเอ็ด
เป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบคูณสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบสิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ด
เป็นหนึ่งร้อยสิบ
สิบ
ยังไม่
เป็นร้อยสิบ
ถึง สิบสิบสอง
สิบสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อย
ยี่ยี่สิบเฮ้ย เอาไหม เอาแม่สิบเอ็ดโอเค
สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สองเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นสามสามสิบสาม
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดสี่เป็นสี่สิบสี่
สิบเอ็ด
ห้าเป็นห้าสิบห้า
สิบเอ็ด
เป็นหกเป็นหก
สิบเอ็ดหกก่อน
สิบเอ็ดหกเป็นหกสิบหก
สิบเอ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
สิบเอ็ดแปด
สิบแปดเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเก้าเป็นเก้าสิบเก้า
สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองเป็น
เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองอ่าสิบสองครับ
สิบสองสิบ
สิบสองหนึ่งมาดิ
สิบสองเป็นสิบสอง
สิบสองสอง
ยี่สิบสี่
สิบสองสาม
สิบสองสามสามสิบหก
สิบสองสี่
เป็นสี่สิบแปด
สิบสองห้า
เป็นหกสิบ
สิบสองหก
เป็นเจ็ดสิบสอง
สิบสองเจ็ด
เป็นแปดสิบสี่สิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกสิบสองเก้าเป็นร้อยแปดสิบสองสิบเป็นร้อยยี่สิบสิบสองสิบ
เอ็ด
เจ็ดเป็นเก้าสองสิ
หนึ่งร้อยสามสิบสอง
สิบสองสองเป็นยี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองสิบสองร้อยยี่สิบ
โอ้ยไม่ต้องฟังหรอกสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสี่
อ่าโอเคอ้าวหกครับ one two three four five six
Seven eight nine
นึกว่าโกหกนะครับ
eleven
เขาก็ท่องได้อยู่แต่ว่ายังไม่คล่องนะครับผม
Thirteen six eight seven eight eight ten nine ten twenty twenty Come with me เขาเดิน number Come with เดินเดิน number
เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึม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 โอเคครับ ขอบคุณครับผู้ชมครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตาม
ว่าไม่ต้องติดตามลูกว่าเพราะจะลงในเฟซให้ท่านผู้ชมได้ดูเฉยๆนะครับ ว่านี่คือกิจกรรม สิ่งที่ผู้ปกครองควรทำคือนะครับ เวลาลูกหลานนะครับ กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องมีการทบทวนนะครับ แล้วก็เป็น เสริมให้นะครับถ้ามีเวลาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า
คลิปหน้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย